สวัสดีจ้าแล้วก็พบกับเฮียกับช่องกินเฮียกินกับเฮียกินแบบเฮีย เมนูสำหรับวันหยุดเราวันนี้คือ <laughs> เป็ดพะโล้จ้าซึ่งเป็นร้านที่ว่าน่าจะดังนะทีเดียวซ้งเป็ดพะโล้อยู่แถววังหินสาขาหนึ่งแปลว่าเขาอาจจะมีหลายสาขาก็ได้นะ ให้มาก็จะเป็นกล่องแบบนี้จ้ะ นี่เป็ดโอ้ สนนราคานะจ๊ะของเป็ดหนึ่งกล่องแบบไม่มีหนังนะเพิ่มอีกยี่สิบบาทไม่เอาเลือดด้วยไม่เอาคือเอาแต่เป็ดเอาแต่เนื้อเป็ดอะ
Okay.
อยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทนี่ราคาลดแล้วนะตัวเนื้อเป็ดก็อืมไหนลองซิ ลองชิมก้อนนะ อืม เป็ดดี ดีเราสั่งมาเยอะไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยว <laughs> มันจะน้อยกว่าจานนะสองกล่องอ่ะกำลังดีเพราะว่าถ้ากล่องเดียวก็อาจจะดูแบบ กินคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนี่คือมานั่งกินด้วยกันไงก็สองกล่องหน่อยเข้าใจไหมเออ อ่ะ แล้วก็กล่องมาใส่ข้าวสวยของเราแทน เพราะว่าเราขี้คร้านล้างนะข้าวก็สิบห้าบาทจ้ะ น้ำจิ้ม ที่ได้มา น้ำจิ้มเป็ดเนี่ยเฮียเคยกินที่อร่อยอร่อยนะแบบเอาแบบว่าแบบคือให้สิบอะคือน้ำจิ้มที่ร้านที่เอ่อเมืองเลยบ้านของเฮียนะ เดี๋ยวลองชิมก่อนว่าเจ้าเนี้ยน้ำจิ้มเขาจะแซ่บไหม อืม อืม จะบอกว่าไงดีอะ มันก็ไม่แย่ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเราต้องลองกินกับเป็ดด้วย <laughs> เผื่อว่าพอเข้ากับน้ำซุปเป็ดแล้วมันคือมันไม่มีความหอมกระเทียมอะ แล้วเปรี้ยวเนี่ยก็ไม่ได้เปรี้ยวมะนาวมันเป็นแบบ อยู่กลางๆอะน้ำจิ้มตอนนี้ให้กลางๆก่อน ไปต้องชิมน้ำเป็ดก่อน เพราะนี้เป็ดพะโล้นะมันไม่ใช่เป็ดแบบใช่เป็ดย่าง เอ็ม เค อ่ะ มันก็จะไม่เหมือนกันนะอย่าไปเอาไปเทียบกับเป็ดย่าง เอ็ม เค ก็คือบ่ได้บ่ได้เด้อ อืม ลงไปเรียบร้อยอันนี้จ้า กินแม้เป็ดย่างซ้งวังหินนะจ๊ะ คิดว่าน่าจะแซ่บอยู่เดี๋ยวเราไปลองชิมกันว่าเป็ดจะนุ่มหวานและหอมน้ำซุปของเป็ดแค่ไหน ลุยเริ่มจากน้ำซุปก่อนนะ มันเป็นจะบอกว่าไงอะ คือน้ำซุปมันไม่ได้ค่อยมันไม่ได้กลิ่นเป็ดอะ มันเป็นเค็มๆแล้วก็ บอกไม่ถูกมันเป็นเครื่องเครื่องเคียงเป็นเครื่องเคียงเป็น <laughs> เออ คือมันคือไม่เหมือนน้ำเป็ดอะมันเหมือนน้ำซีอิ๊วอะมากกว่านะนั่นคือเป็ดเนี่ยให้สิบน้ำซีอิ๊วเขานี่คือน่าจะประมาณสัก เคียงสักหกแล้วกัน
Okay.
มันเป็นอีซิวอะ แต่เมื่อเราใส่น้ำจิ้มเข้าไปเราจะใส่เข้าไปเลยเหมือนกินขาหมู นะ อ่ะผสมกันเลยเรากินอีกครั้งหนึ่ง อืม กลมกล่อมขึ้น อืม เขาคงคิดมาแล้ว ก็เคยเพิ่มมาอีกหนึ่งคะแนนเป็นเจ็ดแล้วกัน อ้าวอืม ราดลงไปจ้ะ อืมน้ำมาจ้ะน้ำพริกจ้ะน้ำพริกงัว งัว อืม อืม เป็ดดีอ่ะแต่น้ำไม่ได้เลยไม่ได้ไม่ได้ มันแปลกๆอ่ะ เราต้องความแบบไม่ออกหวานด้วยนะคือมันออกเค็มๆเลยอ่ะ อ่ะ ทำเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาทันทีเอาลงไป เพราะเราจะมาตักน้ำซดทีแบบทีหนึ่งคำหนึ่งก็ยังไงฉะนั้นน้ำมันต้องแซ่บไปก่อนเนาะโอ้นี่ว่า ลงจ้ะ อืม อืม เหมือนได้คุณ <laughs> อืม ก็เหมือนจะได้ขึ้นมาได้ขึ้นมาอยู่ อืม ได้แหละ มันเป็นเป็ดพะโล้ที่เราไม่ค่อยได้เคยกินบางที่อาจจะน้ำแบบ เขาเรียกไงนะ น้ำจะข้นๆเลยเหนียวๆเนาะ แต่เนี้ยน้ำเขาจะใสๆแล้วก็เป็นเหมือนกับเรากินกับจิ้มซีอิ๊วอ่ะมันอาจจะเป็นสูตรแบบ ไหหลำ อ่า ไต้หวัน เอออาจจะไม่ใช่สูตรแบบ คนไทยอ่ะ วันนี้ความคิดส่วนตัวนะ <coughs> ประมาณหกเจ็ด ราคาก็ไม่แรงมาก ร้อยห้าสิบบาทได้ไหม โอ เอ็ม จี มากกินกับ กินกับผักชีคือแบบเฮ้ย กินกับผักชีคือช่วย อืม เป็ดนี่เอาไปกินกับแจ่วได้เลยนะ เป็ดดีอ่ะ เป็ดดีมาก เอาไปกินกับพวกแจ่วบองหรือว่าเป็นแจ่วอ่ะ แจ่วพิมรี่พายอย่างเงี้ย <laughs> ว่าแล้ว ต้องลอง เรามี ช่วงนี้แบบพิมรี่พายทำคลิปแบบโดนใจมาก ใครที่ดูพิมรี่ก็คือน้ำพริกเขาดีมาก คือเราแบบเฮียสั่งมาประมาณสักสี่ห้ากล่องได้ละ เดี๋ยวไปเอามาแบบกิน มา โปรโมทกันเลยนะ อาหารก่อนนะก่อน อันนี้ นี่ของนางจริงๆนะ เราสั่งมาประมาณสักสี่กระปุกได้ละ กินก็แบบนานมากไม่รู้ อันนี้คือเสียเดียว <laughs> สั่งมาประมาณเดือนสองเดือนได้แล้วอะ แต่น่าจะยังอร่อยอยู่อะ อืม กินดีมาก คือน่าจะไม่ไม่เสียไม่เสียแน่นอน เชิญแซบกันได้เลยทีนี้ เราเพราะว่าเราเราต้องใช้ช้อนเอ่อตักแยกนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสีย ลงไปในข้าวเลย คลุกข้าวเลย อืม นี่ ดี เนาะ เป็ดลงจ้ะ <coughs> ดูดูน้ำพริกนะ อืม ได้ แซ่บ อืม แซ่บขึ้นมาเลย ดี เป็ดจิ้ม อืม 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 อร่อย อืม เฮียสั่งทั้งปลาลงปลาลงปลาร้าอะไรนะก็สั่งมานะ ของพิมพ์เนี่ย แซ่บ เป็นเดือนแล้วยังแซ่บอยู่เลย <laughs> อืม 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 ว้าว อืม ผักชีเนื่อง อืม อืม กลับไปยุคโบราณซะงั้นนะ อืม อ่ะ ขอแบบคำโต้งๆโตๆอีกสักคำหนึ่ง ก่อนจะจากลากันไปนะจ๊ะ สำหรับเป็ดพะโล้ซ้ง อืม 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 ดีดี <laughs> ดี อืม รู้สึกข้าวเหนียวก่อนข้าวเหนียวเป็ด แซ่บสูอืม ไป กินเย็นต่อแล้วกัน <laughs> ย่าก็เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะกับเป็ด พะโล้ซ้ง วังหิน ความคิดส่วนตัวคือด้วยความที่แบบ รสชาติอาจจะเป็นรสชาติที่เฮียแบบไม่เคยได้กินนะนะก็ คือจะจะกินน้ำเป็ดแบบนี้แหละแต่ว่าสูตรน้ำจิ้มสีส้มเขาเนี่ยจะแบบมันหอมมันแซ่บมันอืม แต่เจ้านี้ก็อยู่ประมาณสักหกเจ็ด นะ ถ้าใครอยากจะเอ่อลองชิมเพื่อให้เป็นประจักษ์ก็สั่งกันได้นะจ๊ะเพราะเนื้อเป็ดเนี่ยดีเป็ดนี้ให้สิบเลยแต่ว่าน้ำจิ้มเนี่ยหกเจ็ดกินกับข้าวไปก็หกเจ็ดนั่นแหละ แล้วก็ได้เอ่อ น้ำพริกพิมรี่มาช่วย <coughs> เลยทำให้อัพขึ้นไปได้ถึงแปดกันเลยทีเดียวกับเนื้อเป็ดและน้ำพริกของน้องพริมโอเค แล้วไว้เฮียจะสั่งอะไรมากินก็ไว้ติดตามกันนะจ๊ะ ก็ต้องลาไปก่อน กับ น้องเป็ด เป็ด บ๊ายบาย